ใครจะคิดว่าศิลปินระดับประเทศจะมาเลี้ยงควาย หอมควายเฉยเลย
บอย ทีซี
<laughs> ครับผม นี่ครับ ตัวนี้นี่สายไหนนะครับพี่โอมครับ
ฮะ
พันธุกรรมเขา
พ่อเขาสักทองครับ
พ่อเป็นสักทอง
แม่เขาคือลูกดาวซีพี
อือหือ
แต่ใจไปหน่อย
คือ
แต่เชื่องมากแต่คือมันแบบ
ครับผม เชื่องจริงๆเนาะ
แต่ตั้งแต่เลี้ยงควายมาไม่มีควายอย่างเงี้ย
ครับ
แต่จอนนี่มึงอ่ะ
<laughs>
กูเบื่อมึงไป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 ถอยถอยถอยหนีไอ้เหี้ยหนี
โอ้แต่ตอนนี้นี่เชื่องสุดๆใบหูใหญ่มากเลยเนาะพี่โอมเนาะ
ใช่
เบลเลอร์เลย ในอนาคตก็น่าจะเป็นควายยักษ์ควายใหญ่อีกตัวหนึ่งแหละครับ
เนี่ยเราหนูเหยียบเนี่ยหนูเหยียบหรือเปล่า หนูเหยียบแล้วจมูกหนูก็เลือดไหล
ชื่อน้องที่รัก
ใช่ตั้งชื่อมันให้ที่รัก
<laughs> ตั้งชื่อว่าที่รัก
แต่ไม่รู้ว่าจะถูกเปลี่ยนหรือเปล่า
อ๋อ
ที่รักแหละเอาเป็นที่รักแหละเนาะ
น้องที่รัก
ไปกินไปกินหญ้าดีกว่า ไม่ได้ซื้อกล้วยมาให้มันเนี่ย ยิ้มฟันยิ้มยิ้มฟันแอะ ยิ้มฟันแอะยิ้มฟันหน่อยแอะ
นี่ครับโอมโปเตโต้ ศิลปินระดับประเทศครับ มาหลงเสน่ห์ควายไทย แล้วก็มีควายอยู่เก้าตัว เก้าหรือเปล่าครับ
เก้าแต่มันน่ารักมากเลยนะ
เก้าเลย อืม
ไอเนี่ยน่าจะเป็นควายที่น่ารักที่สุดตั้งแต่เรามี
เชื่องยังกับลูกแมวเนาะพี่โอม
ใช่มันเชื่องมาก
<laughs> เชื่องสุด
เนี่ยเนี่ยเจอครั้งที่สองอ๋อครั้งที่สามดิ
ๆครั้งที่สาม
เจอครั้งแรกเราอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะตั้งแต่มันเกิดเนาะ
อืม
แล้วก็ครั้งที่สองก็คือเขาเพิ่งย้ายมา
ครับ
นี่ครั้งที่สาม
เขาจำพี่โอมได้เนาะ
ไม่รู้จำได้ไหมแต่แม่งแบบน่ารักมาก
อืม
โอ้สีเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
โอ้เป็นควายที่หูใหญ่มาก
เออ
ในอนาคตนี้จะจะโตมากๆแหละครับตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่เก้าเดือนเลยครับ
ยังไม่ถึงเก้าเดือนด้วย
ยังไม่เก้าเดือน แต่คือทำได้
คือผมว่าช่วงไหล่หน้าของเขาเป็นทรงสี่เหลี่ยมดีนะ
มันดีดี เออ ดูดูยุงดูยุงดูยุงนี่ดูเซิร์ชยุง
สาย ดูยุง โอ้โห ยุงกัดยุงกัด
ดูยุง
แม่เป็นลูกดาวซีพีโอ้โห เด็ดแน่นอนสายสูงใหญ่ยาว สายดาวซีพีนี่เราเห็นหลายตัวแล้วครับ สูงใหญ่ยาว
หนูน่ารักมากไหม หนูน่ารักมากแล้วออกมายังไงก่อนดีวะ
กระโดดเมื่อเช้า
เอาละ
เมื่อเช้าผมผมนั่งอยู่ เวลาจะเข้าคอกนี่กระโดดข้ามเลย ผมนึกว่าม้า
เข้าเหรอ
<laughs> กระโดดข้ามเลย
กระโดดเข้าเหรอ
เนี่ยครับ กระโดดข้ามรั้วเนี่ย
มา มาหนูมานี่มา
เก่งจัด
มาเอาคอกมา เฮีย
นี่ก็แสดงว่ากระโดดออกน่ะ
เออมาเอาคอกมา มาหนูมา